ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคอนเทนต์วิดีโอสุดปัง และการแข่งขัน PUBG Esport แบบจัดเต็ม ได้ที่ช่องนี้ที่เดียว
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ PUBG กำลังจะมีการแข่งขัน PGI.S นั่นเองนะคะ ก็คือตอนนี้แข่งที่เกาหลีนั่นเองเป็น PUBG Global นะคะ Invitation ตอนนี้ทุกทีมก็เริ่มไปอยู่ที่เกาหลีแล้วนะคะ เริ่มผ่านจากการกักตัวแล้วเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ก็จะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาบอกทุกคนว่า skin สวยมาก skin PGI.S สวยมากค่ะทุกคน ซึ่งนิวก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ได้มาเชยชมความสวยงามนี้นะฮะ มาดูกันเลยดีกว่า อย่างแรกคือ skin ของกระทะ ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรเฟี้ยวทุกคนดูดิ เนี่ย มันจะมีแบบว่าเขาเรียกอะไร เหมือนใบพัดอะแต่จริงๆมัน สำหรับนิวคิดว่ามันเหมือนมังกรอะมันเหมือนข้างหลังของมังกรอะคือแบบแล้วมันมีเกล็ดเกล็ดอะเราก็เลยคิดว่า เอ๊เนี่ยเห็นปะมันเป็นจะมีแบบว่าเหมือนเป็นคริสตัลเหมือนเป็นเกล็ดเกล็ดเราก็เลยคิดว่าเอ้ยมันเหมือนมังกรนะทุกคนดูดิ อันนี้คือด้านหลังนะคะ จะเป็นรูป S จะเป็นรูปตัว S เนาะนี่ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ก็ไหนด้านหน้าด้านหลัง <laughs> เอาเป็นว่าอันนี้ด้านหลังแล้วกันเนาะเพราะว่าเราเอาไว้แบบว่าเวลาเราทอดไข่อะไรเงี้ยเรานึกถึงตอนนั้น <laughs> อันนี้ก็จะอยู่ด้านหน้าโอเคไป skin ต่อไปนะคะ ทุกคนจะเป็นคานั่นเอง นี่โอ้โห คือจุดเด่นหลักๆของเขาก็จะมีรูปตัว S นะคะ แล้วก็จะเป็นรูปจะเป็นเหมือนคริสตัลหรือเปล่า จะเป็นเกล็ดๆเหมือนคริสตัลอะไรอย่างงี้นะ นี่เขาก็จะเขียนไว้นะคะ เป็น PUBG Global เนาะ Invitation S สวยมาก คือแบบแต่ละ skin แต่นี่ คือแบบ โอ้แม่เจ้าแม่เจ้า ทุกคน skin M4 มันสวยมากๆ สวยมากๆถึงสวยเวอร์ทุกคนดูสิ สีน้ำเงินแซมสีทอง สีขาว โอ้โห คือแบบอะไรมันจะลงตัวเช่นนี้คะ อันนี้เป็น skin หน้ากากนะคะ ก็จะเป็นหน้ากากแบบ เป็นรูปของตัว Global สวยอะสวยมาก เป็นแนวแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะคล้ายๆแบบพวกทศกัณฐ์อะเนาะ เหมือนทศกัณฐ์ แล้วก็ทรงผม อ๋อ หมวกนิวปิดอยู่ โอเคหู คือถ้าใครดูซีรีส์เกาหลีบ่อยๆ ทุกคนจะรู้ว่าทรงผมเกาหลีมาก อันนี้ไม่ได้นี่นะ แต่อันนี้คือทรงผมเกาหลีจริงๆนะ คือแบบคนเกาหลีเขาชอบทำทรงนี้ ซึ่งนิวดูซีรีส์บ่อยมาก แล้วสีผมเป็นอะไรที่แบบแหลมแหลมมาก ของมันต้องมีนะคะทุกคน ต่อไปเป็น skin รถจิ๊บค่ะ นี่ก็จะมีแซมแซมทหาร แล้วก็มีแซมแซมเกรดคริสตัลนิดนึง เพื่อให้รู้ว่าเอ้ย เป็น skin ของอันนี้นะ แล้วก็มีป้ายทะเบียนเป็น PGI.S นั่นเองนะคะ ข้างหน้าก็จะมีรูปตัว S เห็นไหมข้างหน้ามีรูปตัว S นี่เขาใส่ใจในรายละเอียดนะทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตเห็นข้างในตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีออกแนวม่วงๆเหมือนกันเนาะ เป็นสีเดียวๆกับสีเกรดนั่นเองนะคะ นี่คือ skin ของหมวก 3 นั่นเอง หมวก 3 เนี่ยบอกเลยว่ามาแนวคาร์บอน ถ้าใครแต่งรถหรือว่าอะไรพวกนี้ก็จะรู้ว่าคาร์บอนเนี่ยมีไว้ทำอะไรนะคะคาร์บอนช่วยในเรื่องอะไรอะไรอย่างนี้ อ่ะโหนี่เฟี้ยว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 อะเฟี้ยวอะก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็น S อยู่นะคะทุกคน แล้วก็มีสีแซมแซมสีม่วงๆแหมมันช่างเข้ากับชุดเราจริงๆเลย ความสวยนี้จะบอกว่าเขามี skin เกราะแล้วค่ะทุกคน ที่ผ่านมาไม่เคยมี skin เกราะเลยแม้แต่นิดนึง คือถ้าได้เกราะนี้มานิวบอกเลยว่าคือแบบกุสามโก้ก็เอาไม่อยู่ คือกูสาวโก้ก็ยังแพ้อะบอกเลยตะกรุดก็ยังแพ้คือแบบยิงไม่เข้านะเกาะนี้เจอเกาะนี้เข้าไปยิงไม่เข้า <laughs> สวยมากอะดูดิโหโคตรสวยมีกระเป๋าใส่แม็กด้วยต่อไปนะคะเป็นกระเป๋า3นั่นเองกระเป๋าเลเวล3นะคะก็จะมีแซมแซมเกรดเหมือนกันเหมือนกับชุดเราเลยอ่ะเอาออกให้เพื่อจะได้เห็นชัดโอเคนี่กระเป๋าเลเวล3นะคะสวยงะส่วนอันนี้จะเป็น skin เสื้อกันหนาว คือแบบเกาหลีก็ตอนนี้ก็หนาวอะเนาะเขาก็เลยก็ต้องแบบกันความหนาวนิดนึงเพื่อให้เหมาะกับสภาพอากาศนะฮะนี่สวยไงมีขนสัตว์เพื่อเพิ่มความอบอุ่นด้วยนะต่อไปเป็น skin กางเกงค่ะนี่กางเกงจะเป็นแนวแบบทรงเขาเรียกว่าอะไรนะ boy อ่ะเขาเรียกว่าอะไรทรง boy เหรอ <laughs> ใช่ไหมใช่แหละนี่ก็จะมีที่คาดเขียนว่า PGI.S นะคะทุกคนโอ้เท่มากและต่อไปนำเหนอทุกคนนำเหนอคือนิวจะบอกว่านิวชอบมากรองเท้าทุกคนดูทรงรองเท้าดิดูดิดูข้างหลังเป็นโลโก้ด้วยอะคือแบบโคตรเท่รองเท้าคือการที่เรามีรองเท้าที่ดีเนี่ยก็จะทำให้เราไปวิ่งไปในพื้นที่ที่ดีๆได้นะฮะ คือของมันต้องมีนะจริงนะ แล้วจะบอกว่ามันจะได้ยังไงเราจะได้เซตพวกนี้ยังไงนี่เลยค่ะทุกคนจะเห็นว่ากดเข้าไปที่หน้า e-sport เนี่ยทุกคนจะเห็นหน้านี้ปึ้งเป็นหน้าที่เขาบอกว่า วันแรกเริ่มแข่งขันอะไรยังไงเงินรางวัลทั้งหมดเท่าไหร่มันจะมีบอกหมดเลยค่ะในหน้า e-sport นะคะ price ก็คือบอกว่าเอ้ยแมตช์แรกเนี่ยได้กี่บาทอะไรยังไงนะคะเป็นมันจะมี week แต่ละ week ก็คือจะมี survival กับ final ก็จะแบ่งเงินรางวัลกันเป็นรวมเท่าไหร่เนี่ย2ล้านดอลใช่ไหม prize pool 2ล้านกว่าดอลด้วยนะ ส่วนอีเวนต์เราจะได้ยังไงก็คือดิวจะบอกว่าการที่จะแลกของพวกนั้นได้ต้องใช้ points ก็คือเป็น EP ของ PGI.S ซึ่ง EP เนี่ยตอนนี้นิวมี 20 ตั๋วเพราะว่านิวแอบไป ซื้อมานี่ ซื้อได้จาก store นะคะ แล้วก็ item นะคะ ซึ่งเราจะเอาตั๋วมายังไง ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากได้แบบว่าไม่เสียตังค์เยอะแล้วได้ตั๋วคุ้มคือ 21 ใบ ก็คือเซตนี้ทุกคนต้องซื้อเซตนี้ เซตนี้นะคะ จะเป็นเซตเกือบทั้งหมด ก็จะคือมีเสื้อที่นิวใส่อยู่นี้ แล้วก็ skin เบอร์รี่หรือแบเรลเบอร์รี่แบเรลเบอร์รี่ <laughs> ให้ดู skin ต่างหากอ่ะ นี่ skin ก็จะคล้ายๆกันก็จะมีลายแซมทหารหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีเกล็ดๆนะ นี่จะมีคริสตัลนะ แล้วก็ต่อไปเป็น skin หมวก 2 ซึ่งหมวก 2 เนี่ย หมวก 2 ก็จะเป็นเกล็ดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีรูปตัว S ตัวใหญ่ๆอยู่ข้างซ้ายนะ อ่ะ แต่ถ้าเขายืนก็อยู่ข้างขวาเขาสิ อันนี้ข้างซ้ายเรา <laughs> โอเค ต่อไปก็เป็น skin กระโปรงนะคะ ก็คือชุดที่นิวใส่อยู่ตอนแรกเนาะ แล้วก็ skin นี่ สวยมาก skin นี้ของ MK เนี่ย ลายเดียวกับ skin Mutant เนี่ย ลายเดียวกับ M4 เลยนะทุกคน สวยมาก คือนิวชอบ คือเป็นคนที่ชอบสีน้ำเงินอยู่แล้วอะก็เลยแบบว่าชอบมากเป็นพิเศษ แล้วน้ำเงินกับทองขาวเนี่ยมันรวมกันแล้วมันผสมมัน ต่อไปเป็น skin กระเป๋า2นะคะ กระเป๋า2ก็จะ คล้ายๆกระเป๋า3อยู่ คล้ายอยู่ เฮ้ยไม่คล้ายกระเป๋า2จะเอาคาร์บอนมา คาร์บอนเนี่ยอยู่ในหมวก3ซึ่งมันจะ balance กันอยู่ แต่แค่แบบว่าหมวก3แต่กระเป๋าเลเวล2อะไรอย่างนี้ แต่เป็นแนวคาร์บอนนะทุกคน เหมือนหมวก3สวยมากนะฮะ แล้วก็จะเป็นหมวกที่เราใส่อยู่นะคะ ก็จะเป็นเขียนว่า PGIS เหมือนกันนี่ เฟี้ยวปะเป็นเหมือนคล้ายๆหมวกนักบินนะ มีไอ้นี่ด้วย ไม่ใช่หมวกนักบินอะไรนะ แว่นตานักบินเหรอ เหมาะสมเหมาะสม ต่อไปเป็น skin ของ QBZ นะคะ นี่ skin QBZ ก็คงคอนเซปต์เดิมค่ะ มีคริสตัลอยู่ นี่ ต่อไป skin รถ ซึ่งนิวได้มาแล้ว คือมันสวยอะทุกคน คือเวลาขับในนี่แล้วมันสวยดิอะ สวยมาก นี่ข้างหลังจะเขียน PGIS นะฮะ สวย ข้างหน้าก็จะมีรูปตัว S เหมือนกันเนี่ยนะ แล้วก็เซตนี้นะคะจะได้เป็น 21 ใบ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากได้ตั๋วเยอะๆ แบบว่าถ้าตั๋วยิ่งเยอะก็จะยิ่งมีเปอร์เซ็นต์สูงในการโหวตถูกนะฮะ เพราะว่าคือถ้าตั๋วน้อยเนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์น้อยเพราะว่าเหมือนกับว่าเราต้องไปสุ่มดวงเอาว่าแบบเอ้ยเราจิ้มทีมเนี้ยแล้วมันจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจะบอกว่าถ้าเกิดทุกคนอยากคุ้มแล้วแบบแค่แบบเอาพอคุ้ม 21 ใบเหมือนนิวอะไรเงี้ยแบบแค่แบบพอแบบโหวตได้อะไรเงี้ย20 ใบก็เยอะแล้วนะ จ <laughs> ริงๆ20 ใบก็คือเยอะแล้ว ก็คือถ้าเกิดว่ามีตังค์ไม่เยอะ มีงบไม่เยอะ อยากซื้อแค่ 21 ใบก็ได้ ก็คือเซตนี้เลยค่ะ ตอนนี้มันลด 41% แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวเยอะๆ แบบว่าเราต้องได้แน่นอน เราต้องโหวตแล้วได้ skin นั้นนั้นนั้นนี้ได้แน่นอน ซื้อแม่ทุกอันเลยค่ะ ซื้อมันเป็นทุกอันเลยค่ะ นี่ ก็จะได้ประมาณเกือบ ประมาณที่นิวบอกประมาณ 30-40 ใบ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเคค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามกันได้นะ เพราะว่ามันจะมีแข่งเป็นเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภานะคะทุกคน ก็จะประมาณวันที่ 7 ที่ 8 ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนี่ไงเขาเขียนอยู่ วันแรกก็คือจะเป็นวันที่ 8 นั่นเองนะคะ ในนี้ก็จะบอกหมดเลยค่ะ รายละเอียดต่างๆ นานานะคะ แล้วก็จะมีนี่ overview ก็คือหน้านี้ ส่วนทีมก็คือเราสามารถดูได้ว่าทีมไหนมีใครบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ ส่วน standing เนี่ยก็คือทีมที่ยืนอยู่ทั้งหมด นี่ทุกทีมที่ยืนอยู่ PM เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่แบบว่าเอาไว้โหวต อย่างเช่น เขาจะบอกว่า เนี่ยที่ 1 ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราโหวตได้ถูกที่ 1 เราก็จะได้ประมาณเนี่ย100,000 point ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า <laughs> นะฮะ และหน้านี้ก็จะเป็น e-sport shop ก็คือเป็นของหน้า EP ที่เราไปซื้อจากได้ตั๋วมาแล้วเราก็ถ้าเกิดว่าเราถูกเราก็จะได้ point มา พอได้ point มาก็มาซื้อหน้านี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะทุกคนเราสามารถดูถ่ายทอดสดได้ในเกม บอกเลยว่าเฟี้ยวมาก เพราะว่าในเกมเนี่ยจะมีหน้าจอใหญ่ๆไว้ให้เราเพื่อดูถ่ายทอดสดแบบเหมือนหน้าที่นิวยืนอยู่นี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะไปโหวตกันได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ PUBG Global Invitation นะคะ
ติดตามเชียร์ 3 ทีมไทย ลุยเวทีระดับโลก เริ่ม 5 กุมภาพันธ์นี้ รับชมได้ผ่านทุกช่องทางของ PUBG ประเทศไทย